สวัสดีครับผมบุญตู้นะครับวันนี้มาพบกับ Minecraft One Piece EP ที่ 3 วันที่ 3 นะครับ เดี๋ยวมาผจญภัยกันนะครับ ฝากไปกดติดตุ่มบ้านแดงให้ผมหน่อยนะครับทุกคน มาเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มนะครับวันนี้วันที่ 3 ผมจะเดินไปทางทิศไหนไม่รู้ครับกำลังวิ่งไป นี่ที่ผมได้ skill ได้มาที่มันพุ่งๆอ่ะ ได้ skill มาจาก part ที่แล้วนะครับย้อนกลับไปรับชมกันได้นะทุกคน EP ที่ 2อ่ะ เอ้ยผมเห็นใครลางๆลูฟี่ทุกคน ผมจะจัดการลูฟี่นะผมอยากได้ผลโกมุโกมุโนนะ มันมีเกียร์5ด้วยนะทุกคน mod นี้มีเกียร์5ด้วยนะ ผมตี อยู่ๆโจรสลัดก็มาตีผม ลูฟี่อุ้ยอยู่ๆ เกาะลอยฟ้าก็เกิดทุกคนเห็นปะ เกาะลอยฟ้าเกิดด้วยนะ เดี๋ยวผมจัดการลูฟี่ก่อน ผมยังไม่มีเดินชมจันทร์ทุกคนว่าจะพาไปดูเกาะลอยฟ้านะ ต้องรอมีเดินชมจันทร์ก่อนนะครับ ผมผลักลูฟี่ลงไปก่อนนี่ ผมก็น้ำเจ้าน้ำเทเดี๋ยวดินอุดอีกก่อน แล้วขุดเพิ่มอีกช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำใส่นะทุกคนเพราะว่าลูฟี่มีทั้งฮาคิทั้งผลปีศาจถ้าลูฟี่โดนน้ำอ่ะผลปีศาจมันจะทำอะไรในน้ำไม่ได้แต่ผมตีนานมากเลยแต่ผมตัดไปตอนผม ตีลูฟี่เสร็จนะนี่ไง แล้วลูฟี่ drop ของ ที่ได้มามีใบค่าหัวอย่างเดียวนะครับ แล้วก็นี่ ผมเดินมาดูรอบๆเฉยๆยังขึ้นไปไม่ได้ แล้วก็วิ่งกลับว่าจะวิ่งกลับนะครับ ไม่มีทางขึ้นมันสูงมากเลยทุกคน นี่แล้วผมเดินมานี่ม็อบทหารเรือเกิดอีก นี่เห็นปะ ม็อบทหารเรือเกิดนะ ผมขึ้นมาดูนะ มันไม่มีอะไรมันเหมือนมันเกิดไม่สดอะ มันบั๊กอะทุกคนแล้วผมก็ขุดนี่หาไอ้ที่สปอล ที่เกิดอะที่เกิดของทหารเรือผมจะเอาไอ้ ที่เสกของทหารเรือไปเสกเอาไว้ฟาร์มเวลนั่นเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเรามาเก็บได้ทุกคนฟาร์มเวล เนี่ยผมก็จะเก็บไป แล้วตรงนี้อีกผมเก็บตรงนี้อีกนะตรงนี้ผมก็เก็บไป แล้วไคโดอยู่ใกล้ๆผมนะทุกคนผมว่าจะไปหาไคโดนี่ ผมวิ่งมาหาไคโดแล้ว ไคโดตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน โหไคโดตีใครดิ้นเลยอะ ผมไม่กล้าเข้าใกล้นะเดี๋ยวผมโดนผมวิ่งหนีก่อน ดูได้แต่ยังห่างๆอย่างห่วงๆนะ ดูดิตัวเบ้อเร่ออะ ใครจะไหวอะ เรียบร้อยมันตีพี่ เรียบร้อยเลยน้อง ไม่ได้แล้วพี่ต้องฟาร์มเวลแล้วน้องจังหวะเนี้ย โอ้โหไคโดแรงมากเลยนะทุกคน เวลพี่ยังสู้ไม่ไหวเลย เนี่ยพี่ก็เสกเนี่ยเห็นปะ ที่พี่บอกอะเก็บไอ้พวกที่เกิดมาที่เสกอะ เก็บที่ทหารเรือเนี่ยพี่ก็ตัดมาตอนพี่จัดการเสร็จนะ เรียบร้อย แล้วพี่ก็จะโดดลงไปเก็บของนะครับนี่ได้เสื้อเกราะของทหารเรือ แล้วพี่ก็ขึ้นมานะพี่ก็จะทิ้งของที่ไม่ใช้นะเนี่ยพี่ก็ไล่ทิ้งทิ้งทิ้งไป ใบค่าหัวลูฟี่เก็บไว้เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ จะมานอนนะ เดี๋ยวก็จะจบไป part หน้ายังนอนไม่ได้นะ monster อยู่ใกล้ๆพี่ต้องไปจัดการ monster ก่อนนะทุกคน monster อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนนะ หาไม่เจอเดี๋ยวตีแถวนี้กันก็ได้ โอ๊ยตีไม่ออกทุกคน อุ้ยเสียงใครปายาแม่มดแน่เลย โอ้ยพี่โดนแม่มดปายาทุกคน พี่รีบไปนอนดีกว่า ไว้เจอกัน part หน้าครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับที่มารับชมขอบคุณครับ